สวัสดีท่านผู้ชมกันด้วยนะครับ วันนี้ผมจะมาแนะนำสำหรับคนงบน้อยแล้วอยากได้ไอซาวะ ซึ่งไอซาวะเนี่ยมันมีภารกิจที่ยากที่สุดนั่นก็คือ ต้องมีนักเรียนห้อง A ถึงระดับ เอส เอส ซึ่งสายฟรีเนี่ยมีโอกาสได้ยากมากๆ วันนี้ผมก็เลยจะมาบอกว่าแพ็คไหนคุ้มสุดสำหรับที่จะเติม แล้วงบไม่ถึงพัน แพ็คแรกที่ผมจะมาบอกนั่นก็คือแพ็คนี้เลยครับ แพ็คนี้มูลค่า หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า บาท ซึ่งเอาจริงๆนะ แค่เติมแพ็คเนี้ยก็มีโอกาสได้ไอซาวะแล้ว แต่เราต้องพึ่งดวงและความขยันของเรา ต่อมาเป็นแพ็คฉุกเฉิน ถ้ากิจกรรมใกล้จะหมดแล้ว และเศษของเรายังขาดอยู่ ผมแนะนำเป็นแพ็คตัวนี้เลยนะครับ ซึ่งใครที่ยังไม่เคยเติม แล้วมีเศษรุรารากะ สี่ทับยี่สิบ ขึ้นไป ถ้าคุณเติมสองแพ็คนี้ คือคุณจะได้ไอซาวะแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลย
Wow.
ซึ่งถามว่าทำไมถึงได้ ให้ทุกคนไปสังเกตวิธีเติมครั้งแรกครับ เติมครั้งแรกเนี่ย เราจะได้รุรารากะมา หนึ่ง ตัว เท่ากับ สามสิบ เศษ แล้วต่อมาเติมสะสมขั้นที่สอง เราจะได้มาอีก สามสิบ เศษ แล้วต่อมาเติมสะสมขั้นที่สาม เราจะได้มาทั้งหมด เก้าสิบ เศษ ซึ่งรวมกันเนี่ยกลายเป็น หนึ่งร้อยห้าสิบ เศษ เท่ากับว่าเราจะได้มา สิบหก ภาพ
Wow.
แถมยังได้ตั๋วสุ่มและเงินมาอีก แต่ขอบอกก่อนว่าถ้าคุณจะเติม สอง แพ็คนี้ คุณต้องใช้เงินทั้งหมด เก้าร้อย บาท สำหรับผู้เล่นใหม่ที่อยากได้ไอซาวะ ผมแนะนำให้มาเล่นตรงนี้กันเยอะๆนะครับผม เพราะจะได้เศษของตัวละครและมีโอกาสเข้าถึงไอซาวะมากขึ้น เกร็ดความรู้เล็กๆนะครับผม ถ้าเราสุ่มได้ S ถึง สาม ตัว เราจะขึ้น เอส เอส ในทันที คลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับผม ถ้าใครมีวิธีที่ดีกว่านี้ใช้งบน้อยกว่านี้ ก็สามารถคอมเมนต์กันมาได้เลยนะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ